สวัสดีครับ พบกับ Wildlift Holiday Ep สอง วันนี้ผมมาเล่น เอ ดี ซี นะครับ หรือ Carry ซึ่งมีชื่อว่า Jhin จิน จินแหละ จิน จินเหอะ เพราะถ้าจินจะเป็นอีกตัวหนึง
Our performance begins.
โอเค ก่อนที่ผมจะไปพูดถึง skill นะฮะ ขอดูฝั่งตรงข้ามก่อนดูหน้าโหลดเมื่อกี้แล้วมันแบบ เหมือนกูไม่รอดแน่ๆตานี้ มีแต่ตัวพร้อมจะกระโดดมากระทืบกูแต่ มันมันเยอะซะเหลือเกิน ดูดิ
I must be perfection.
โอเค เรามาเริ่มจาก skill ติดตัวของคุณจินกันนะครับ สำหรับ skill ติดตัวของเขาคือ เอ่อ เนี่ยเห็นขีดใต้หลอดเลือดหลอด mana ไหม ของเขาจะมีกระสุนทั้งหมดสี่นัดครับ กระสุนนัดสุดท้ายในรังเพลิงจะเป็นกระสุนที่แรงที่สุด นี่ พอยิงเสร็จแล้วเขาก็จะ reload แล้วก็สำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ จินเขาจะไม่สามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้ พูดง่ายๆคือเขาจะโจมตีความเร็วเท่านี้ตลอดทั้งเกม แล้วก็ แล้วถ้าถามว่าความเร็วโจมตีที่ได้มาจากไอเทมแล้วมันจะไปเพิ่มตรงไหน ก็คือความเร็วโจมตีของไอเทมนะจะไปหารเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ damage แทนความเร็วโจมตีครับ มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันค่อนข้างจะขัดใจสายตีเร็วซะหน่อยนะ แต่มันยิงแรงมากบอกเลย โอเค ช่วงแรกก็ฟาร์มไปก่อน เรา skill หนึ่งครับ เป็นการหยอดระเบิด ระเบิดพอไปโดนเป้าหมายมันก็จะชิ่ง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 เนาะ ประมาณสักสามที ให้ที สามสี่ สี่ที อ่าฮะ โอเค แล้วก็ skill สอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับคีปก่อน มันต้องใช้สมาธิ สำหรับ skill สอง คือถ้า ถ้าผมใช้ skill โดนหรือว่าทำ damage ใส่ฮีโร่ตัวนั้นไว้อะ แล้วผมยิง skill สองไปโดนเขาอะ มันจะล็อกขาศัตรูฮะ เป็น skill หยุดที่ดีแต่โดนยากมาก ส่วน skill สามเป็นการวาง trap แบบนี้ โอเค เดี๋ยวใช้ศัตรูให้โดน อ่า พอวางเสร็จปั๊บมันก็จะเบิด มันก็จะระเบิดมา อย่างนี้ครับผม เอ่อ สำหรับของชิ้นแรกผมออกเป็นของเคลียร์ creep ก่อนดีกว่า ดาบสายฟ้านะ แหม จะเปิดอย่างเดียวเลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยว skill ultimate เดี๋ยวผมอธิบายอีกที เดี๋ยวใช้ได้ก่อน Oh shit ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อ่า skill ultimate จะเป็นการ กางวงแล้วก็ ซูม ซูมยิงศัตรูเป็นเส้นตรงครับ เรียกว่าซูมแบบ sniper มันมันผมอธิบายให้เห็นภาพไม่ไม่รู้เรื่องว่ะ ต้องใช้ให้ดู โอเค มันจะกางไปอย่างนี้ แล้วพอเราจิ้มตรงไหนมันก็จะยิงไปอย่างนี้ ยิงไป ยิ่งเป้าหมายไหนที่โดนซ้ำนะครับ มันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหในที่สุดก็เปิดโดนแล้วใช่ไหมโอ้โห skill ซ้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วผมอยู่ทำไมเนี่ย โอ้โห อ่าโอเค ผมอธิบาย skill หมดเลย ผมอิ่มมากเลยตอนนี้เฮ้ยกินชานมหมดไปแก้วหนึ่ง แก้วยาวด้วยนะ อืดอะบอกได้คำเดียวว่าอืดเฮ้ยผมไม่น่าใช้ซูมเล่นเลยนะเนี่ย ไม่งั้นไปช่วยซูมช่วยเพื่อนได้นะ
Middle turret is under attack. Must be perfection.
เออตั้งใจฟาร์มก่อน
The work is what matters.
อ่ากดดันกันเหลือเกินนะครับ นั่นแน่ไม่โดนครับผม จะเปิดอย่างเดียวเลยอะสักทีแต่ครับ สักทีแต่ครับขอร้อง บูมสักทีแต่ครับขอร้อง จะเอาคืนบ้างเถอะ ยิงอัดหน้าไป ได้เวลาตอบโต้ ขออีกนัด ขออีกนัดพอ หรือ มันจังไดเก็บกดตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะเราอะ ผมเนี่ย มันยิงแรงมากครับตัวนี้
Your team has slain the
แต่เสียงเดียวมันตีช้าบางทีแบบ จะโอ้ยหวาดทับกันเหรอ จังหวะแบบนัวๆกันเนี่ยนะ แล้วก็แบบ อุ้ยมั่นใจไง มั่นใจในตัวเองเกินไปไง อันนี้คือข้อเสียของการมั่นใจเกินไป
Down. Ally slain. Shut down.
ผมพยายาม พยายามฝึกห้ามใจกับไอ้อาการนี้อยู่ คือพอฆ่าได้เยอะๆแล้วแบบจะ เดินแบบเหมือนกับว่าตัวเองรอดได้แน่นอนอะไรอย่างนี้ ทั้งที่จริงๆคือมึงเข้าไปได้ตายแน่นอน
I cannot be good. I must be perfection.
ทุกคนต้องตั้งสติไว้นะฮะ เกมนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนบางเกมนะฮะ ที่แบบของนำแล้ว ตายยากๆนะฮะ อันนี้ของนำเท่าไหร่โดนกระทืบก็ตายได้เหมือนกันนะ โดนลุมยังไงก็ตายครับเกมนี้
The work is what matters.
เอ่อ จะอ้วก นี่ มันเป็น
My audience.
mechanic ที่เท่ดีนะ พอ skill นี่นี่พอทิ้งไปสักพักหนึ่งมันจะ reload กระสุนอะ แรกๆที่มาเล่นเกมนี้ผมชอบมากเลย นี่ใส่กระสุนให้ดู อ่า
Ally slain.
เท่ดีอะ
I cannot be good. I must be perfection.
เดี๋ยวไปเดินเล่น
Slain the Rift Herald.
อ้าว โอเค เพื่อนได้มังกรไป เฮ้ย เพื่อนได้อะไรนะ ได้ Rift Herald ตัวเลขถูกต้อง อย่าไปหลงสลับเกมนะ Rift Herald
They call me mad. Top turret is under attack.
แล้วก็กลับไปฟาร์มล่างดีกว่า ไปดันล่างให้มันแตกดีกว่า โอเค โบะ รองเท้าก่อน มาอันดับแรก
Sweet sadness is killing. Enemy slain. First turret destroyed.
อือฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวผมจะเล่นในตัวสมอนให้ดู จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร โนติก้า โนติโก้หรือพี่ โน โนติลัส มันเล่นดีนะ แต่มัน มันเอื่อยไปนิดหน่อย มันช้าไปนิดนึงแค่นั้นเอง แต่มันแทงได้ดีมาก อ้าว รวมเหรอจ๊ะ ไปสิ รออะไรล่ะ บวกไปป้อมกลางอ่ะ ไม่ใครมาแน่นอน ไม่ทันนะ ไม่ทัน ป้อมแตกแน่นอน สวย มีคนมาหลัง มีคนมาหลัง เพื่อนมีคนมาหลัง
Top turret is under attack.
อยากซูมอ่ะขอซูมหน่อย
Enemy slain.
โอเค เออ ไม่มีคนดูป้อมบนเลยครับ ฮัลโหล
Danger.
ฮัลโหล ไม่มีคนดูป้อมบนครับ
Danger.
ทุกคน เพื่อน เพื่อนทิ้งป้อมบน ใครอยู่ บนนะ
Top turret is under attack.
เนซัส บูม เฮ้ย มันไม่มีโดดนะ
You have slain an enemy. Middle turret is under attack.
เออ ตาที่แล้วผมยังโดนแจ็คกระทืบอยู่เลย ตานี้ผมมาเดินไล่ยิงแจ็คแบบง่ายๆ มันรู้สึกแปลกๆว่ะ โอเค ได้ล้างสถานะมาแล้ว แล้วก็ผมจะออกเป็น อ่า อันนี้ก่อนแล้วกัน เจาะเกราะ เพราะมันมีตัดเลือดด้วย ไป เราไปดันป้อมล่างกันต่อดีกว่า นี่ผมว่าผมเริ่มชินกับการเล่นเกมไปพูดไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้ชินได้ยังไง เอาโดน สวย ขออนุญาตซูมนะจ๊ะ ปูม ไม่โดนใครเลย ผมควรไปกันบนว่ะ แล้วเพื่อนก็เอา เอามังกรไปแต่ผมไปกันบน
On my way. Attack this champion.
มังกรแล้วมังกร กันไหวกันไหวเพื่อนกันไหว
Top turret is under attack.
ไหว ปะวะ
Turret lost.
ไม่น่าไหวอะดูทรงแล้ว
Your team has slain the dragon.
ขอยิงหน่อยเพื่อน อ้ายแรงเหลือเกินพ่อเอ้ย อุ้
You have slain an enemy.
ย นี่ไม่ ไม่ได้รอดเพราะผมเก่งกว่าเขานะ แต่เขาไม่ยอมถอยเอง เราไปกันล่างต่อ แต่ป้อมบน ป้อมบนโล่งเลยอะ โดนไถสักเกลี้ยงเลย
Bottom turret is under attack.
ให้เพื่อนเอา เอารีบกันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะไหวนะ ดูทรงแล้ว โอเค
Your team has slain the Rift Herald.
ปิ้ว โดน อุ้ยผมเนี่ยโดน ไม่ไหวกับยาสุโอะนี่ผมไม่ไหว ไม่ไหวจริง ซูมอัดหน้า เอาอะไรครับ เพื่อนผมพร้อม เพื่อนผมพร้อมเสมอ ถึงผมจะไม่พร้อมแต่เพื่อนผมพร้อม แป๊บเดียวเลือดเต็มเลย ถ้าไม่ใช่เพราะผมรีเลือดไวก็ผมเลือดน้อยเกินจนเลือดมันขึ้นเร็ว
Ally slain. On my way.
โอ้ย ชานมมันไหลย้อนขึ้นมา
Unstoppable.
เท่าที่ผมดูเกมนี้มัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ally slain.
ช่วยเพื่อนไงเนี่ย ช่วยเพื่อนไงก่อน โอ้ยออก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 กันครับ ออกกันครับพี่น้องครับ ไม่ไหวครับ สูบอัดหน้าเลยแล้วกัน โอ้ย skill skill มัน โอ้ It's a trap ไงล่ะ มีระเบิดอยู่ที่ตูดเพื่อนเลย ดีนะวางระเบิดไว้เนี่ย ไม่งั้นตายไปแล้ว เรามาดูการหนึ่งหนึ่งของ โอ้โห ไม่รอดนะฮะ อ้าว ไอ้นั่นก็ไม่รอดนะครับผม โดนคีบตีตายไปแล้ว นี่เอาจริงผมยังจำชื่อแชมเปี้ยนในเกมนี้ได้ไม่หมดเลยเนี่ย ต้องดูเอา ชื่ออะไรนะตัวหายตัว อีฟลิน บูม สวยมาก สวยมาก เกมนี้สวยมาก ผมว่าน่าจะเป็นเพราะทีมนู้นมันไม่ เขาไม่ค่อยไปด้วยกันแล้วแหละ เขาเดินไม่พร้อมกันมันก็เลยแบบ สู้ฝั่งผมได้ยาก อันนี้เท่าที่เห็นนะนะ เท่าที่เห็น นี่ไม่แน่ถ้าเขาแบบ ร่วมมือร่วมใจไปพร้อมกันหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะฆ่าผมได้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เพื่อนคนหนึ่งเข้าแล้วแต่อีกคนนึงยังตามไม่ทันอยู่เลยอะ จะไปช่วยเพื่อนยังไงก่อนตอนนี้ ช่วยเพื่อนยังไงก่อนตอนนี้
Slain. Enemy slain.
ล็อกขาได้หนึ่งตัว เหลืออยู่สองคนชี้หายแล้ว มังกรมามังกร มังกรกันเพื่อนเอ๋ย มีมังกรไฟด้วยว่ะ work นะ กำลังไปกำลังยิงอยู่ นะจ๊ะ ยิงตีว่ะ ชิบละ ชิบละเอาไงดีทุกคนไงดี เฮ้ยมันมันเน้นผมมันเน้นผมทุกคน มันเน้นผม เราก็เน้นมันหน่อยนะ
Slain an enemy. Triple kill. You are under attack.
เนี่ยทีมเขาไม่ค่อยมาด้วยกันนั่นแหละ เลยทำให้สู้ไม่ได้เนี่ย
Your team has slain the
มันมันขาด skill อะไรขาดใครวะ อ๋อวีรัสออก ผมเล่นตามเมื่อกี้เพิ่งเจอ เวรัสแบบ ไม่เอาเพื่อนอะเดินแยกเลนอย่างเดียวเลย ส่วนตัวผมก็ชอบการแยกดันนะแต่ว่า ไม่รู้สิ ถ้าเห็นว่ามันเป็น เพื่อนไปในทิศทางไหนเราก็ควรจะตามเพื่อนไปช่วยนะเพื่อแบบภาพรวมของทีม มองภาพรวมของทีมจะน่าจะดีกว่า คิดว่า โอเคได้เกราะแล้วก็ อะไรที่ควร มี เนื่องจากฝั่งนู้นมีแต่ตัวหนาๆถ้างั้นเราต้อง เอ่อ เจาะเกราะไอ้แมวคลิคลิ คลิช่วยคุณได้ นี่เขาจะเอากันอยู่แล้วเรียบร้อยลงไปหนึ่ง ผมอยากยืนซูมมากเลย ทุกคนคิดว่าเขาจะตีผมตายไหมเนี่ย ถ้าวัดกันตัวตัวแล้วเนี่ย อู้ ว่าไป อ๋อเขามีเกาะเผา ว่าทำไมนัวแล้วผมตายวะ ต้องเว้นระยะห่างหน่อยแล้วตรงนี้ ดูถูกแทงไม่ได้จริงๆ นี่แต่ละคลิปที่ผมเล่นนี่คือผมไม่ได้วางแผนเลยนะคือผมได้ตัวไหนผมก็เล่นตัวนั้นเลยนะ อยากเล่นตำแหน่งแปลกๆล้วนๆ ปกติจะเล่นไอ้แท้งกับฟาร์มป่าไง อยากซูมอ่ะ อ่า ซูม อันตีผมตายนี่ไม่มีประโยชน์เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ทางใดล่ะพี่ บูม
Enemy turret destroyed.
ผม ผมเป็นโรคอย่างหนึ่งคือผมชอบวางระเบิดไว้ใต้ตีน
Enemy turret destroyed.
ถ้าแบบกำลังไล่เขาอยู่อะไรเงี้ย เวลาเขาสวนมาจะได้แบบเออ
Enemy turret destroyed.
มีอะไรกันตัวเองบ้าง
Attack Baron.
ปั๊บ ปั๊บ ไม่โดดเหรอ มาจริงเหรอ นี่ก็เพื่อนโดนแล้วตกใจ โอ เค
Attack the Elder Dragon.
โอเค จริงๆไม่ได้ตั้งใจได้นะเนี่ย ถ้าได้ก็ขอบคุณแล้วกัน บัฟฟ้า ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีช็อตซูมสวยๆเลยฮะ เรียกว่าซูมแม่งไร้ประโยชน์เลยดีกว่า
Your team has slain the Elder Dragon.
วู้ฮู้ กลับไปเอาของก่อนดีกว่า ตาหน้าเดี๋ยวเล่น jungle ดีกว่า เล่นฟาร์มป่า
Enemy slain.
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าตัวอะไร
Ally slain.
ไม่อยู่นะเพื่อน จะยิงหลังไม่อยู่นะเพื่อน กลับบ้านอยู่นะ กลับบ้านอยู่นะ
Slain.
กลับบ้านอยู่นะ
Enemy slain.
ตายได้นะ ยังไงดี
Ally slain.
เฮ้ยไล่ว่ะ
You have slain an enemy.
ผมไม่ได้กะยิงเขาตายนะเมื่อกี้ ซูมเล่นไหมซูมเล่น โอเค
Attack Baron.
เติมกระสุน ไปไปไปเอาบาลอนกับเพื่อนดีกว่า ดูออร่าอะไรขึ้นเต็มตัวผมหมดเลยเนี่ยตอนนี้
Your team has slain Baron Nashor.
Baron Nashor นี่เลือดผมขึ้นโคตรเร็วเลย นี่ผมว่าเขางอนกันแน่เลยเนี่ย ดูทรงแล้ว
You are on a killing spree.
เออ งอนกันชัวร์ โอเค ได้ข้อสรุปแล้ว ทำไมเขาถึงไม่ไปด้วยกัน น่าจะทะเลาะกันแหละป่านนี้
Destroyed. Enemy slain. Double kill.
แทงไว้เพื่อน แทงไว้
Triple kill.
สู้ๆ
Killing spree.
เนี่ย โอลาฟไม่ไปกับเพื่อนเลย อ่า ชนะแบบงงๆอยู่นะ
Victory!